ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้ว นะ เราก็อยู่กับเกมโลมานะท่านผู้ชมมาดูกันว่าเราวันนี้จะรอดจะร่วงไม่ใจมะม่วงก็ร่วงได้ครับเดี๋ยว เหี้ยนี่แหละมา ไม่มีทรงไม่มีสูตรเลยนะท่านผู้ชมชอบ bet ไหนก็ปรับ bet นั้นนะแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยครับผม มาโอ้ยเฮียนี่แม่งหมุนนานว่ะโอ้โหกว่านี้จะมาได้ชิบหาย แม่งน่าจะเข้าหลายโลน่าจะได้หนักอยู่โอ้ยเอ้ยองุ่นยังมาเอ้ยยังรอหลายโลได้โอ้ยโยโย่แม่งโคตรเอาไอ้สัส โอ้โหเขาให้เป็นไงล่ะ หอนเอ้ยดาบยังมาเฉยเอ้ยเข้า free spin นะครับผม <laughs> เรียบร้อยไปจังไหนล่ะครับ ค่ะเราก็เข้า free spin มาเรียบร้อย สี่ครั้งแล้วผู้ชม ไป ปั๊บปั๊บโอ้โหแม่งเอ้ยไม่จ่ายกู ชิบหายไม่จ่ายกูแน่ๆโอ้ยจ่ายองุ่นเฉย ไปดูองุ่นแล้วมีอะไรจะไหลหรือเปล่าโอ้โลโอ้ยโลหาอะไรวะแจกกันดิโอ้โห เอ้ยแม่งเอ้ย56 บาทเฉยโอ้โหเข้าจ่าเข้า free spin เค ยังเพิ่ม bet สู้เลยเอาไปล่ะ มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับผมเพิ่งมาว่ะ เฮ้ยโป้งให้ เป็นไงล่ะครับ เอ้ยองุ่นยังมา รอฟรีเกมได้เป็นไงล่ะครับ โอ้โห แม่งเอ้ยมาเฉยครับสิงโตเป็นไงล่ะ โอ้โหยังไหลเซโลอีกโอ้โหแม่งเอา เป็นไงล่ะครับ มาเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยหนึ่งครั้งแล้วก็เป็น5 หมุน ดูกัน โอ้ให้ สวย แม่งจะกันไม่มาเอ้ยมันยังมาอยู่ โอ้โหพอจะมาตอนนี้ โอ้โหแม่งจ่ายไม่สมทบกับทุนกูเลยโอ้ยตาย ไม่ได้ทำอะไรให้กับกองมรดกเลยเนี่ย <laughs> ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น พูดหาอะไรวะเจ็ดหก มา เจอกันมาลืมไปท่านผู้ชม36 บาท โอ้โห free game นี้เราก็ได้มากกว่า free game เมื่อกี้นะ ผมขอไปต่ออีกสักหน่อยนะท่านผู้ชมโอ้ย ไม่หน่อยหรอก เนี่ย มา เอ้ยเจอกันยังได้สวัสดีครับ อาจจะมีอะไรดีๆให้ดูนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะได้ฟังสิงโตหรือเปล่าเนี่ย ฝันไม่ฝันก็ไม่รู้ ผมไม่ขออะไรมากนะท่านผู้ชมเช่นเคยอ่ะ ไม่ขออะไรขาดทุนก็พอต้องอย่างนั้น ขาดทุนไม่เอา มาดิครับ โอ้โห มาดิมาดิ76 บาท กับข้าวบิ๊กบินนะ เนี่ย เด็กตามใจชอบนะท่านผู้ชม มาดีโอ้โหเต็มจอ เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับเอ้ยโล่มาอีกโอ้โหโคตรเอา มาดิครับ ไม่มาก็ไม่ได้เฮียอะไร มาโอ้ยวายกูมาไม่ได้ใช้ ใจกันมาสวย องุ่นได้ไหมโอ้โหมาแค่วายองุ่นหนึ่งตัวหายไปไหนวะ มาหล่นในนี้ก็ได้เว้ย ปั๊บโอ้โหไม่มา เย็ดขบ โอ้ย มาดิครับ กว่าจะมา โอ้ย หายวับหายวับ มาดิครับ โอ้โห โอ้มาก็ไม่ได้ใช้ ต้องอย่างนั้นดิวะ มางุ่นไหลออกมาเอ้ยกับโล่สวยแมทเซนแมทเลย โอ้เข้ามาไม่มีอะไรเชื่อมต่อโอ้โหเกือบได้ดาบเลยละมึง เอ้ย มา เอาอีกแล้ววายมาไม่ใช้ แมงโบนัสก็ไม่เข้าสักทียังไม่เห็นวี่แววเลย มา โอ้โหอางุ่น เกือบจ่ายแล้วล่ะเอ้ยนี่ไงมาจ่ายตรงนี้ไงเอ้ยความดาบ เป็นไงล่ะครับโอ้ย องุ่นยังมาองุ่นยังมา เอ้ยแจกันยังมาแบบเต็มแบบเต็ม ครั้งเดียว โอ้โหไม่มา แม่โคตรเสียดายเลยวะ เออ เอ้ยโอ้โหไม่มาว่ะ เอ้ยยังไม่มาอีกโอ้ยตายกูโอ้โหจ่ายไง จ่ายกันแค่นี้ จะเชื่อเลยแฮะ เอ้ย มีไหลป่ะไม่ไหลป่ะโอ้ยขาดแค่2ตัว เอาแล้วเริ่มเล่นไปแล้ว ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น เอ้ยมา ขอให้ไหลขอให้ไหล ต้องอย่างนั้น โอ้ยใจกันเกือบเต็มนะถ้ามีมาสอน โอ้โหโลก็ไม่ปล่อยออก แจกกันว่าจะเข้ายังไงวะ มาดิ โอ้โห โอ้ย องุ่นยังได้องุ่นยังได้ เอ้ยองุ่นข้างบนยังได้อีกโอ้โหโลต้องมาแล้วโลต้องมาแล้ว โอ้โห แม่งเอ้ยขัดขวางความเจริญ แต่ชิบหาย ลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่ โอ้โหยังไม่ไหลอีก สนเลยจะเชื่อเลยฮะ ตายแล้วมั้งกูเนี่ย เอ้ยมาแบบเต็มแบบเต็ม เอ้ยแจกันยังมา โอ้โหโคตรเอา วันนี้ขอเงินโอ้ยไม่ได้ว่ะเงินโชค ไม่ได้ดังใจปรารถนาเลยครับ เอ้ยมาดิไอ้องุ่นก็ต้องมาแล้วว่ะ เอ้ยยังมาว่ะยังมาว่ะ เอ้ยโลยังมาแบบไม่คาดฝัน เอ้ยตอนนี้ไปที่ free spin แล้ว โอ้ย มาก็เข้า free spin ไปเรียบร้อย โอ้ยกับ การแตะแบบฟูไฟเฮียแตะไม่ถึงบาท เออต้องแบบนั้น เอ้ย ไหลยังไหล อือหือไม่มา อือหือศูนย์เปล่าเลยสองครั้งสุดท้ายโกโอ้โห เออหมอย เออโอ้โหดูโบนัสมันทำโอ้ยคุณเล่นเลยจะเชื่อเลย โอ้โห ดูมันทำ ลงมาก็ไม่เข้า โอ้โหดูไออีกโอ้โหโคตรเสียดายวายเลยวะ เออมาต้องแบบนี้เว้ย องุ่นโอ้ยยังไม่มาอีก จะสู้คิดแล้วกู เออ ไปอย่างนั้น มา เอ้ยยังได้ มายังไหลอยู่ โอ้โห เออมา โอ้โหอยากได้ดาบช่องแรกมากเลย จะสวยเวอร์มากโอ้ย มา เออมา เออมา ยังได้ยังได้ เอ้ยดาบมาแบบสวยๆโป้งให้โอ้โห งานนี้โอ้ยงานนี้ มีเฮะ ชมจะได้เข้า มีเกมแล้วโอ้ยังไหลต่ออยู่ มาสิครับบิ๊กวินมาแล้วตอนนี้เราก็เข้าไปฟรีเกมไปเรียบร้อย มาเราก็มาลุ้นใน free game กัน โอ้โหไม่มา เอ้ยโอ้โห ไปกูโคตรสวย ไม่รู้จะรอดไม่รอดโอ้โหรอดได้ไปด้วยโอ้ยสวยดอกนี้ มีพอแบบนี้ แต่ฟรีเกมนี้โอ้ย เกือบได้เกือบได้ ไม่พอก็ต้องพอ ไปต่อนี่มีล่วงแน่เมื่อกี้เกือบล่วงแล้ว ตอนนี้มันกลับมาเติมเต็มให้หน่อยนิดหน่อยโอ้ย ถือว่ามีกำไรนะท่านผู้ชมผมก็แนะนำให้พอนะ ใครที่อยากรอดก็สมควรพอนะ ก็มาดิครับ โอ้ให้โอ้โห300ใครไม่พอก็ไปเล่นเองแต่นะ ไม่แต่ทรงแต่เสพแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ